ายออกใช่ปะคะ จะขยายทางเลี่ยงเมืองไอไอขยายอะฉันอยากให้เป็นฉันคือต้องอิงเมืองนอกด้วยปะคือเวลาฉันจะดูเมืองนอกนะถ้าเป็นฉันนะฉันเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่ามีการศึกษาสูงมากฉันจะดูแค่ความเป็นจริงอะสภาพบ้านเรามันร้อนใช่ปะ ร้อนทีนี้ถ้าเป็นสะพานที่ทับสูงกันไปอย่างเงี้ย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 จะดีกว่าปะ จะดีกว่าสร้างแบบว่าอันเดียวไปเรื่อยๆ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 อย่างเงี้ยมันจะดูเยอะไง ใช่ปะให้มันสูงขึ้นนะมันมันจะสูงเกินตึก ก็จะทำให้ข้างล่างจะร่มไง ทีนี้บ้านเมืองเราอาจจะเย็นลงก็คือเอาปูนแล้วถ้ามันถล่มลงมาล่ะ เออว่ะข้างล่างก็ข้างล่างก็เละแต่ทีนี้สถาปัตยกรรมจะมันนั่นกันก็ไม่จำเป็นต้องเรียนแล้ววิศวกร เพราะว่าออกแบบมาก็ได้แบบเดิมๆตลอดแล้วจะเรียนอะไรมากมายใช่ปะล่ะเพราะว่าถ้าเราจะทำซ้อนไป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 ไอโอกาสที่ซ่อมบำรุงก็ยากไอโอกาสที่ยิ่งสูงยิ่งดูแลยากใครจะขึ้นไปใช่ปะอย่างตึกไงตึกดูแลก็สูงเหมือนกันนะแต่มันเป็นทรงอย่างนี้ไง ก็ดูแลไม่ได้อะไรอะไรยังไงต่อ อืมนะฉันจะเล่าให้ฟัง คือฉันจะพูดเรื่องอะไรวะ ฉันจะพูดเรื่องอะไร เวลาเวลาเรากินอะไรเราก็ดูส่วนผสมแล้วก็ไป search หา ทีนี้ถ้าเราเอาส่วนผสมมาถ่ายให้ดูว่าอุ้ยนี่นี่นี่แล้วก็จะดูอุ้ยน่ากินหนูรู้นะว่าเป็นคุณค่ากว่าจะมาเป็นแบบนี้เป็นส่วนผสมเนี่ย ใส่ซองพอดีก็สวยดีนะ <laughs> อ้าวก็คนทั่วไปเธออย่าไปพูดว่าไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากแม่ฉันอะเป็นคนที่แบบว่ารู้ไหมถั่วเหลืองบางอย่างก็ไม่รู้ไปทุกอย่างไง